วัสดีครับ ผมโน๊ต BP อยู่กับเกม Genshin Impact วันนี้เราจะมาพูดถึง Condensed Resin Condensed Resin หน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นวัสดุใช้งาน เมื่อก่อนเนี่ยมันสามารถมีได้ 3 อัน แต่มันปรับให้เป็น 5 อันตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ มันเอาไว้ทำอะไร ลงดัน หรือเปิดใช้งาน Petrify Tree Petrify Tree ก็คือไอ้ต้นไม้ที่อยู่ในดันตอนรับรางวัลน่ะ ในดัน Artifact อะไรต่างๆ Leyline Blossom ก็คืออยู่ตามแผนที่ที่มันเป็นหมอกสีฟ้าสีเหลืองอะไรอย่างนั้นน่ะ เพื่อรับสมบัติล้ำค่า มันก็คือเรซินอย่างหนึ่ง แต่ Condensed Resin 1 เม็ดเนี่ยจะเท่ากับเรซินธรรมดา 40 เม็ด เรซินธรรมดาก็คืออันนี้ ดันเจียนที่จะใช้ Condensed Resin ได้ต้องไม่ใช่บอสรายสัปดาห์ มันจะเป็นดันปกติทั่วไป ไอ้บอสแผนที่นี่ก็ใช้ไม่ได้นะ ไอ้บอสแผนที่นี่ใช้เรซินธรรมดา 40 เท่านั้น ไอ้ Condensed Resin เนี่ยมันมีไว้เพื่อประหยัดเวลา อย่างเช่นเราจะฟาร์ม Artifact ผมใช้กับ Artifact เยอะมาก Condensed Resin 1 เม็ดจะเท่ากับการลงดันเจียนเนี่ย2รอบ มันจะไม่ใช่คูณ 2 นะ เหมือนเราลง 2 รอบในรอบเดียวอะอย่างช่วงนี้ผมจะลงหาดัน Artifact อันนี้น้ำแข็งกับน้ำ ถ้ารับรางวัลปกติมันจะใช้เรซินครั้งละ 20 เรซินธรรมดา แต่ถ้าใช้ Condensed Resin มันจะเหมือนเราลงไป 2 รอบ แล้วแต่ดวงว่าไอ้2รอบเนี้ยมันจะได้สีทองกี่อัน วิธี craft ก็คือต้องมีชื่อเสียงเมือง Liyue เลเวล 3 NPC เกี่ยวกับชื่อเสียงก็คือคุณยูตรงนี้ warp อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เดินเลาะมาตรงนี้ ตึ๊ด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 เดินลงตามบันไดมา ลองกดคุยดู ชื่อเสียงของฉันในท่าเรือ Liyue ดูที่รางวัลตรงนี้ มุมซ้ายล่าง ถ้าถึงเลเวล 3 มันก็จะได้คู่มือ Condensed Resin มา ก็เอาไป craft ที่โต๊ะ craft ได้ ที่โต๊ะเล่นแร่แปรธาตุ วิธีเพิ่มเลเวลชื่อเสียงก็คือทำ quest ปราบปรามเป้าหมาย แล้วก็คำขอของชาวเมือง สำรวจโลกกว้าง กดรับแล้วก็จะได้อันนี้มาเนี่ย ชื่อเสียงประจำเมืองอะไรเงี้ย quest Liyue ก็คือพวก quest โลกอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้ผมตันแล้วไง quest ปราบปรามเป้าหมายก็คือให้ไปตีบอสในพื้นที่เนี่ย กับ quest คำขอของชาวเมืองจะทำได้สัปดาห์ละ 3 ครั้ง reset ทุกวันจันทร์ตอนตี 3เหมือนกัน เหมือนบอสรายสัปดาห์ reset ตอนตี 3เลเวล 3 นี่สักแป๊บเดียวไม่นาน เพราะว่าเราทำอย่างอื่นด้วยไง สำรวจโลกกว้าง พอได้คู่มือมาปุ๊บผมจำไม่ได้ละว่ามันต้องให้กดเรียนรู้ไหม น่าจะกดนะ มันจะอยู่ในกระเป๋านั่นแหละ มันจะอยู่ในกระเป๋าอยู่ไหนสักที่หนึ่งอะแล้วก็กดเรียนรู้ พอกดเรียนรู้เสร็จก็ไปที่โต๊ะเล่นแร่แปรธาตุ นี่มันคืออันนี้ มันจะต้องใช้ไอ้ผีเสื้อนี่ด้วย ไอ้ Crystal Core เนี่ย มันบอกว่าหาได้จากการจับ Crystal Fly ผมทำคลิปไว้แล้วเกี่ยวกับตำแหน่งของ Crystal Fly ที่ผมไปจับบ่อยๆ และมันจะใช้เรซินธรรมดา 40 เม็ดต่อ Condensed Resin 1 เม็ด ไอตัวละครเนี่ยไม่มีผลนะ ว่าจะได้เยอะได้น้อยได้คูณ 2 อะไรเงี้ยไม่มี ได้แค่เม็ดเดียว ไม่มี buff เพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะลองไปลงดัน Artifact ให้ดู ผมจะมาลงดันน้ำแข็งนี้ ถ้าในตัวเรามี Condensed Resin อยู่อะถ้ากดรับรางวัลปุ๊บ มันจะให้เลือกว่าจะใช้ Condensed Resin หรือจะใช้ Resin ธรรมดา Resin ธรรมดาผมไม่มีละ ผมเอาไป craft เป็น Condensed Resin หมด ถ้าใช้ Resin ธรรมดา มันจะได้รางวัลเหมือนเราลง 1 รอบ ถ้าใช้ Condensed Resin จะได้รับรางวัลเหมือนเราลงไป 2 รอบ ประหยัดเวลา Adventure EXP ได้ 200 ใช่ไหมจำไอ้พวกนี้ไว้นะ อันนี้ได้ 40 อันนี้ได้ 50 เดี๋ยวผมจะลงแบบใช้ Resin ธรรมดาดู Original Resin ปุ๊บ มันจะได้ EXP กับเงินเท่าไหร่ เนี่ย อย่างรอบเนี้ย มันจะได้เงินครึ่งหนึ่ง Friendship ครึ่งหนึ่ง Adventure ครึ่งหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็ได้ทองเดียว ดวงรอบนี้นะ ได้ทองเดียว เพราะว่าระดับ 4 เนี่ย มันสามารถได้ทองมากสุด 2 อัน แต่รอบเมื่อกี้ผมได้อันเดียวไง ถ้ารอบไหนมีดวงเยอะใช้ Condensed Resin เนี่ย จะได้ทองมา 4 อัน เหมือนผมจะแคปไว้อยู่มั้ง เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ซึ่งมันหายากมาก ได้มา 4 ทองเนี่ย หลายคนอาจจะเข้าใจว่า Condensed Resin เนี่ย ช่วยทำให้ได้ Artifact ดีขึ้น ไม่เป็นจริงเลยสักนิดเดียว เท่าที่ผมใช้มาเนี่ย ผมใช้ตลอด ฟาร์มมาเป็นไม่รู้ตั้งกี่รอบ เป็นร้อยรอบ เกลือทั้งนั้น เพราะฉะนั้น Condensed Resin ไม่ได้ช่วยให้ได้ Artifact ดีขึ้น มันแค่ช่วยให้เราประหยัดเวลา เวลาลงดันอะไรก็แล้วแต่ ดันอันนี้ก็ใช้ได้ ดันพวกสมุดอัพพรสวรรค์น่ะ อัพ skill อะ Leyline Blossom หมอกเหลืองเนี่ยจะเป็นเงิน ถ้าหมอกฟ้าเนี่ยจะเป็นใบเพิ่ม EXP ตัวละคร เดี๋ยวลองไปดูซิว่ามันใช้ได้จริงไหม ผมก็จำไม่ได้ละ ไอ้ Crystal Fire ที่ผมว่าเนี่ยคืออันนี้เนี่ย ไอ้ผีเสื้อพวกเนี้ยเอาไว้ใช้ในการ craft Condensed Resin อันนี้คือหมอกฟ้า ถ้าเปิดใช้งานเนี่ย มันจะมี monster ออกมา ตีให้เสร็จแล้วก็จะรับรางวัลเป็นใบเพิ่ม EXP ตัวละคร อันนี้คือต้น Leyline Blossom เนี่ยมันจะให้เลือกว่าจะใช้ Condensed Resin หรือว่า Original Resin Condensed Resin ก็คือเหมือนเราตีไอ้นี้ไป 2 รอบอะปึ๊บ อาจจะเป็นรอบละ 5 ใบอะไรอย่างเงี้ย รวมแล้วก็ 10 ใบ อย่างนี้เป็นต้น ผมจะ craft เป็น Condensed Resin แบบเนี้ยทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ วันจันทร์มันจะ reset บอสรายสัปดาห์ใช่ไหม ซึ่งมันต้องใช้เรซินธรรมดา ผมจะตีบอสให้ครบก่อน 3 บอส บอสไหนก็ได้ที่ผมต้องการ หลังจากนั้นถ้าเรซินธรรมดามันเหลือ ผมก็จะ craft เป็น Condensed Resin เก็บไว้ ครบ 5 อัน ผมก็จะไปลงดันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ